ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของรายการด้วยแล้วคนไทยด้วยนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้เขาจะมาโปรโมท
ค่ะ
World Tour ครั้งแรกของเขานะฮะ นั่นก็คือแหมจะบอกว่ายังไงดีล่ะ
เออ
เราไปพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราตั้งแต่ช่วงแรกเลย แบมแบมกันพิมุกครับ
เย้
โอ้สวัสดีครับแบมแบม
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะแบมแบ
ไม่ได้เจอนานมากเลย
ม
ไม่ได้เจอนานมากเลยขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากเลยที่มาสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับผม
ับนี
ะ
ครับ
นี่แบมแบม
่
โอเค
มาพูดคุยกับเราสดๆในรายการเลย
โอ้โห
เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากครับ
เพราะว่า กำลังจะเตรียมตัวเดินสาย World Tour แล้วเริ่มต้นกันที่เกาหลีใต้ใช่ไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ่าใช่ใช่ครับผมใช่
เราแอบเห็นนะว่าฟิตหุ่นแบบโอ้ six pack ปังๆอันนี้เกี่ยวข้องกับ
เออ
World Tour ไหมคะ
ไม่ไม่ จริงๆก็เกี่ยวครับผมก็คืออยากที่จะแบบโชว์ให้ทุกคนเห็นในภาพลักษณ์ของผมที่แบบมันเข้า shape หน่อยนิดนึงครับผมก็เลยเริ่มออกกำลังกายอีกรอบหนึ่ง
อืม
ครับผม
ครับผม แล้วก็ World Tour ตอนนี้ก็เตรียมตัวเกือบจะเสร็จแล้วครับประมาณ 90%แล้วครับผม
ชื่อเต็มๆของ World Tour ครั้งนี้ก็คือ
Area 52
Area 52 First Time World Tour ด้วย
ครับ ผม ของโซโล่ของผมเป็น first
เป็น
โซโล่
time ครับ ผมใช่ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับผม
Solo First Time World Tour ของน้องแบมแบมด้วยใช่ไหมฮะโอ้โห
ทำไมต้องวงเล็บไว้ว่าเป็น Area 52 คะแบมแบม
เออ
อ๋อคือก็คือเป็นชื่อ World Tour ผม Area 52 ก็คือรู้จัก
ครับ
Area 51ไหมครับ
รู้จัก Area 51
เย่
ของอเมริกา
ไง
ที่มันมันจะเป็นที่แบบว่าคนเขาจะแบบว่าบอกว่าที่เนี่ยมีเอเลี่ยนอะไรแบบนี้นะ
ครับผมใช่ใช่ครับ
ลึกลับลึกลับหน่อย
ใช่ครับผมเป็นเขตลับอะไรอย่างงี้ครับซึ่ง ผมเกิด 2 พฤษภาครับ
ครับผม
แล้วพอมาเอามาตีเป็นตัวเลขก็คือ 52 ก็เลย
อ๋อก็เลยเป็น
Area 52แล้ว
Area 52
ครับแล้วผมก็แบบเป็นคนชอบแบบว่าพวก UFO ชอบแบบจักรวาลอะไรอยู่แล้วด้วยครับผมก็เลยแบบเอาความชอบตรงนั้นมาใส่เป็นคอนเซปต์ในการทัวร์รอบนี้ด้วย
อ่า อ๋อ
อื
ครับผม
โ
ใช่ครับ
ม
หนะฮะแต่ว่าจริงๆทัวร์เนี่ยจะเริ่มรู้สึก16 กันยา
<laughs> อ่าใช่ครับผมใช่
ใช่ไหมฮะแต่
ที่เกาหลีใต้
ครับใช่
ว่าตอนนี้เราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วอะไรจะได้เห็นบ้างใน
ก่อน
อืม
Solo World Tour ครั้งแรกของน้องแบมแบม
อืม
จริงๆไม่อยาก spoil มากนะครับเอาจริงๆแต่ว่าจะได้เห็นรูปแบบการแสดงแบบใหม่ครับผมที่มันอาจจะแตกต่างหรืออาจจะแบบหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่ครับผมอันนี้ก็ผมว่าเดี๋ยวเราดูดีกว่าเพราะว่าแบบเดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวมันไม่สนุกนะ
ครับผม ไม่ปกติเราเต้นไปเราก็ร้องไปแต่อันนี้บอกว่าใหม่กว่านั้น
ใช่ครับ ปกติก็จะเป็นแบบว่า
ก็คือเราว่ายน้ำไปแล้วก็
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ
ยากไปยากไปนะยากไป
ปกติมันจะประมาณแบบว่าแบบก่อนเริ่มเนี่ยก็จะแบบมี
ยากไป
opening video ใช่ไหมครับผม
ครับ
อ่า
แล้วก็เปิดฉากมามีผมยืนอยู่
อ่า
อืม
ร้องเพลงแล้วก็ดับไฟลงแล้วก็ร้องอีกเพลงหนึ่งดับไฟลงแล้วก็สวัสดีครับเป็นแบบอย่างเงี้ยผมไม่อยากใช้อย่างนั้น
อ่า อ่า
อ๋อไม่
แล้วครับผม
ครั้งนี้รับรองว่าใหม่
อยากได้แบบนั้น
มันจะเป็นอีกภาพอีกรูปแบบหนึ่งของการแสดงเลยครับผม
เรียกว่ารูปแบบโชว์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้โห
อ่าใช่ครับผม
แตกต่างกว่าเดิมแน่นอนแล้วอากาเซ่ไทยล่ะคะ
แน่นอนแน่นอนครับ
เออ
เมืองไทยอ่ะเป็นประเทศเมืองเมียหลวงอ่ะ
ครับ
เราเมียหลวงนะ
เออเหรอครับผม
อากาเซ่ไทยเขาก็รออยู่รู้สึกว่าของบ้านเรานี่น่าจะเป็น 16 ตุลา
เรา ใช่ไหม เป็น 28
ใช่ไหม
อ๋อ28 ตุลาครับผม
ตุลา
28 ตุลาคม
ใช่ครับใช่
จะได้เจออะไร
จะเป็นที่บ้านเรา
ครับผม
พิเศษพิเศษบ้างไหมคะแบมแบม
ก็ของประเทศไทยเนี่ยผม 28 ตุลาก็เป็น stadium ครั้งแรกของผมเลย
โอ
ครับ
ครับผมค้รับผมแล้วก็เป็นการโชว์ outdoor ครับซึ่งพอมันเป็น outdoor เนี่ยมันสามารถ ทำการทำโชว์ได้อีก หลายๆรูปแบบเลยครับผมก็เดี๋ยว
อืมอืม
ยังไงด้วยสถานที่ด้วยมันเป็นบ้านเกิดของผมด้วยยังไงมี
ครับ
อืม
ความพิเศษแน่นอนอยู่แล้วครับผม
นี่
โอ้โ
ครับ
อากาเซ่
หฝั่งเราอะเตรียมตัวไว้เยอะมากแล้วแล้ว
ใช่
ครับ
ฝั่งอากาเซ่ไทยอะเขาจะต้องเตรียมตัวอะไรถ้าจะไปแบบครั้งนี้ เพราะว่าครั้งนี้พิเศษจริงๆ
เตรียมตัวอะไรเหรอครับผมแต่งตัวเป็นเอเลี่ยนมาครับ
แต่งตัวเป็นเอเลี่ยน อันเนี้ยอยากรู้เพราะว่าจริงๆปกติเราจะเรียกอากาเซ่อากาเซ่ตลอดใช่ป่ะแต่ว่าหลังๆเนี่ยจะได้ยินคำว่าเอเลี่ยน
อาเซ่ครับผมครับ ก็คือเป็นอากาเซ่แหละครับผมก็คือเขายังเป็นนกน้อยแบบเหมือนเดิมครับ
เออเออ
แต่ว่าคือเขาก็เริ่มกลายพันธุ์ครับผมจากแบบตอนแรกตอนที่เดบิวต์แรกๆก็เป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะนกกระเจี๊ยบ
เออเออ
นกตัวเล็กๆนกเล็กๆลูกนกก่อนจิบจิบก่อน
ตัวเล็กๆใช่ครับผม ลูกนกก่อนครับผมใช่จริงๆแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นนกที่แบบมันดู
นกหัวกงมันลองวิกลิก
รุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับผม
จุกคลิกคลิกคลิกไม่ใช่ใช่ไหม
จนตอนนี้กลายพันธุ์เป็นแบบเป็นนกเอเลี่ยนครับแบบไม่มีขนแล้วแล้วก็
เป็นนกเอเลี่ยน อ๋อก็เลยเป็นที่มา
ให้เข้ากับชื่อ Area 52
ประมาณนั้นครับ
Area 51มี UFO มีเอเลี่ยนนี่ก็เป็น Area
ก็เป็น Area 52 เนี่ย
อ่า
52
แต่ว่าเป็น
ใช่
ก็เอเลี่ยน
นกกลาย
ใช่ครับ
เหมือนกัน
พันธุ์เป็นนกกลาย
อ่
นกกลายพันธุ์ไปแล้ว
พันธุ์ให้เข้ากับความเป็นอากาเซ่
าโอ
ใช่
ดังนั้น
เค
ครับ
ไม่แน่นะอาจจะมีแบบว่าคนแต่งตัวเป็นเอเลี่ยนไปซึ่งแบมแบมก็ encourage ว่าอยากแต่งตัวอะไรก็แต่งตัวมาเลย
ใช่ครับแต่งเลยแต่ว่าก็มันเป็น
เออเออ
outdoor ด้วยนะครับผม
ระวังร้อน
เออเออ
ด้วยแบบด้วยร้อนด้วย แล้วก็แบบคนเยอะด้วยก็แต่งตัวให้แบบเอาที่ตัวเองสบายด้วยครับผม
สบายสบายเหมาะให้อากาศ
แล้วก็ปลอดภัยหน่อยครับผม
บ้านเรานะฮะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้แบมแบมต้องอัปเดตเรื่องแบบภาษาไทยบ้างไหมเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบบางคำที่มันจะตามเทรนด์มันก็ยากแหละเพราะมันไปไวอ่ะ
แต่
แต่เดี๋ยวนี้มันมีเทรนคำอะไรด้วยเหรอผมยังอยู่ที่มุกเดิมอยู่เลยอะไรมีถั่วไหมยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
มีถั่วไหม
เออผมยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอะ
ถั่วต้มงี้เหรอ จริงเหรอ
ครับผม
โอ
สีเหลืองอ้ย่างสีเหลืองนี้ได้ไหม
อย่างสีเหลือง
เอ๊ะ
อ่ะ
อะไรฮะ
ใช่ไหม
สีเหลือง
เดี๋ยวนี้เขาต้องยิงมุกกันว่าอย่างสี yellow
อย่างมีด
อ่ะ knife อ่ะผิด
เอ้ยอีโต้อย่างเงี้ย
อ๋ออีโต้อ่ะมันต้องประมาณอย่างนี้
สระโอสระโออะไรเงี้ยเป็น
ดูความงงของน้อง
โอ
มุกชุด
แบมแบม
้ครับผม
เออ
แต่มันตลกเหรอครับ
นั่นน่ะสิ เออ แต่เขาก็ขำกันนะ
อ้าวเขาขำกัน
มันเป็นมุกชุด
เออแต่เขาก็ขำ
อ๋อโอเคโอเค
มุกชุด
กัน
มุก
อารมณ์คล้ายๆ
เป็น
เชิญ
แบบถั่วมีถั่วไหมนั่นแหละ
มุกเป็นมุก
มีถั่วไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคโอเคได้ครับผม
แค่มีถั่วไหมมีถั่วไหมแบบนี้นะฮะ
ก็มีอะไรก็สอนผมหน่อยแล้วกันเผื่อเอาไปใช้ได้
เออ
เอาไปอัปเดตกัน
เฮ้ยจริงๆอยากจะให้สอน
เออ
Sour and Sweet เพราะว่าซ้อมเต้นมาแล้ว
เอา เอาจริงเหรอครับผม Sour and Sweet เหรอ
เรารู้สึกว่าหัวไหล่อ่ะมันฉีก เรารู้สึกว่าเราต้องเต้นผิดแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่คือทั้ง MV อ่ะที่ดูมาเต้นได้แค่นี้นะนี่ซ้อมมาเท่านี้
เออ
อ่า
ถูกไหมคะ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหม
มันมีท่าที่ง่ายกว่านี้ไหม
ใช่ใช่ อ๋อจริงๆ Sour and Sweet ถ้าไม่ยากนะครับผมก็คือจะมีเป็นเหมือนกับเป็น
ครับ
main point ของ การเต้นของ Sour and Sweet รอบนี้ก็คือมันจะเป็นท่าแบบอย่างเงี้ยครับผมแบบอยู่ประมาณนี้ครับผมง่ายๆเลยครับให้
ครับ อ๋
อ๋อ
ทุกคนทำตามได้ประมาณนั้นครับผม
อโอเค โอเค
ครับ อ๋อเนี่ยได้แล้ว
กระดูกไม่ก๊อกแก๊กเนี่ย
เออ
โอเค
เพื่อเตะขาครับจับ
พอ
เตะขาเตะ
หน้า
เจ้าของเพลงเขามาสอนมันก็ดูไม่ก๊อกแก๊กนะ
ขา จับหน้าเออเจ้าของเพลงมา
ไม่
ถ้าเราทำเองก็จะ
สอนว่าไม่ก๊อกแก๊กนะ
ไม่
ก๊อกแก๊กเลย
ครับ
เออ
ก็อยู่ประมาณอย่างนี้ครับอยู่อย่างนี้เรื่อยๆครับผมอันนี้จะเป็น main point ของ
แค่นี้ก็จะเปรี้ยวแล้วอมหวานละ
เต้นครับ ประมาณนั้นครับผม
อันนี้ก็เป็นเพลงล่าสุดแล้วก็จะได้ดูโชว์กันเต็มๆใน World Tour ด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
เออ
นอกจาก World Tour แล้วมีโปรเจกต์อะไรให้แฟนๆได้รอติดตามหลังจากนี้อีกบ้างไหมคะแบมแบม
โอ้โหให้ spoil อีกแล้ว <laughs> มีแต่คนให้ผม spoil
ย้ำๆสักเล็กอันที่พูดได้นิดๆหน่อยๆ
ก็อย่างที่ตอนนี้เหมือนสองสามคนเริ่มรู้แล้วครับก็
ครับ
spoil ได้ก็คือ ระหว่าง World Tour เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีปล่อยอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาระหว่าง
อ่า
World Tour ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ภายในสักเมืองที่ผมจะไปเนี่ยอาจจะแบบโชว์เป็นที่แรกอะไรประมาณนั้นครับผมซึ่ง
ครับ อุ้ย
เพลงนี้มันไม่ได้เป็นเพลงที่ผมจะปล่อยที่ประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เพลงที่จะปล่อยที่ประเทศเกาหลีด้วยครับผม
อุ้ย
อ้าว
อุ้ย
ก็ต้องรอดูกันว่ามัน
World Tour เขามีที่ไหน
อุ้ย
คืออะไร
บ้าง มีโซลมะนิลามาเก๊ากัวลาลัมเปอร์โฮจิมินห์แบงคอกโอซาก้าโยโกฮาม่าแต่เพลงนี้ไม่ได้ปล่อยที่โซลและไม่ได้ปล่อยที่แบงคอก
โอซาก้าอยู่
แล้วก็ไม่ได้ปล่อยในนี้ด้วยครับผม
อ้าวไม่ได้ปล่อยในนี้ด้วย
เอา ไม่พออันนี้เป็น World Tour แบบว่าฝั่งเอเชียก่อนถูก
ใช่
ฝั่งเอเชีย
ไหมเดี๋ยวเขา
ครับผม
ก่อนเพราะ
จะไป
อันนี้แค่
ว่าจริงๆ
ที่อื่นอีก
ปีนี้ก่อนใช่ครับ
ถ้าดูในโปสเตอร์จริงๆจะบอกว่ามี and more
ใช
and more อ่าใช่
่
อีกหลายที่
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ดังนั้นไอ and more นั่นแหละแค่จะที่ไหนแล้วเมื่อไหร่
ทั้งหมดที่ว่าไปนี้จะไม่รู้ว่าน้องแบมแบมจะปล่อยเซอร์ไพรส์อะไรออกมา
อ่าใช่ครับผม
เออ
แต่อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์อันนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าบางคนก็รู้แล้วบาง
อืม
อืม
คนก็ยังไม่รู้เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์ของใครสักคนหนึ่งที่จะมาขึ้นเวทีร่วมกับ
อะไร อ่าอ่า
เป็น guest เป็น
น้องแบมแบ
อ่า
guest
ม
ใช่ครับผมมี guest ครับก็แขกรับเชิญของโชว์ที่ประเทศไทยเนี่ยคือ
ครับผม
พี่มาครับผมทีมผมครับ
นี่มาตัว
ใช่ครับ
ซึ่งใน
นั่นเอง
ผม
แต่ละที่ก็จะเปลี่ยนแขกรับเชิญไปด้วยไหมคะแบมแบม
เออก็จะมีบางที่ที่ไม่มีครับผมแล้วก็หลาย
อืม
ๆ ที่ก็จะมีแต่ส่วนใหญ่ก็ คือผมก็เอาแบบคนรู้จักมาบ้างหรือเอาคนที่ไปเกี่ยวข้องกับ
อืม
คนที่เคยร่วมงานมาก่อนอะไรเงี้ยแบบเอามาเป็นแขกรับเชิญแบบมาจอยกันในคอนเสิร์ตเงี้ยผมซึ่งบางที่ก็
อืมอืม
announce เหมือนประเทศไทยเนี่ยผมก็บอกไปแล้วว่าแบบพี่มาร์คจะมาครับแต่ว่า
ค่ะ
ก็ยังมีหลายประเทศครับที่ แบบไม่ announce แล้วเดี๋ยวก็รอเซอร์ไพรส์บนเวทีเลยทีเดียวอะไร
เอา
โอ
เงี้ยครับผม
ถ้างั้นอากาเซ่อยากจะแบบเห็นก็คือต้องไปให้ทั่วทุกที่เลย
้
World Tour
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตามไปเลยดูว่าวันนี้มีใครมีอะไรพิเศษบ้างแบมแบมจะปล่อยอะไรใหม่ๆมาตอนโชว์ไหนก็คือไปเลย
อ่า
เออ
ทั้ง
ใช่ครับ
ใช่
โลกเลย
ก็แตกต่างกันแต่ละประเทศไป
เออ
เพราะอย่างที่
ครับผม
เห็นไหม
บอกว่าถ้าเป็นที่นี่ก็คือมาร์คน้องมาร์คมาใช่ไหมฮะแต่
อ่าใช่
โชว์ก็ต่าง
ว่าที่อื่นอันนี้คือ
ครับผม
กันอีก
ยังไม่บอกนะว่าเป็นที่ไหนเพราะอยากจะรู้ก็ต้องตามไปแต่ละที่
แต่ละที่ครับผม
ใช
ฮะน่าจะดีกว่า
่
ครับผม
นะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงตอนนี้เพื่อนๆฝั่งของ GOT7เราก็ยังสนิทสนมกันเหมือนเดิม
อ๋อแน่นอนครับผมก็พูดคุยกันตลอดครับอย่างพี่มาร์คนี่ก็คุยเรื่องเนี่ยครับเรื่องทัวร์กันมานานพอสมควรแล้วครับผมครับ
ก็เลยได้มาเป็น guest ในงานนี้ของเราด้วยนะ
เออใช่ครับ
support กัน
ฮะ
ผม
ตลอด
support กันครับผม
อ๋อ
นั่นแหละ
ใช
นะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือมาเพื่อจะมาโปรโมท
่
World Tour แล้วก็มาอยู่ไทยครั้งนี้นานเท่าไหร่คะแบมแบม
อ๋อผมถึงวันนี้วันอะไรครับวันจันทร์ใช่ไหมครับผม
วันนี้วันจันทร์นะฮะ
วันนี้วันจันทร์
ผมถึงวันเสาร์ครับผม
ครับ
อ๋อ
แล้วก็เมื่อวานทำงานครับผมแล้วก็วันนี้เสร็จปุ๊บกลางคืนเดี๋ยวผมกลับเลยครับผม
อ๋อกลับเลย
อ้าวกลับเลย
ใช่ต้องกลับไปเตรียมตัวต่อนิดนึงครับ
อ๋อใช่
แต่
ผมใช่
ใช่ใช่
ว่าก็ได้ทำอะไรที่อยากทำในไทยได้กินอะไรที่อยากกินในไทยไปหรือยังคะ
ก็นิดหน่อยครับผมวันแรกที่
กลับมาครั้งนี้คิดถึงอะไรที่สุด
ตอนแรกอยากกินส้มตำครับผมคือวันแรกที่ถึงก็เรียบร้อยแล้วครับส้มตำครับผม
เออ
เรียบร้อย
ผมตอนนี้อย่างอื่นก็ไม่รู้สิแบบ
เออ
อะไรก็ได้ที่มันแซ่บๆอะครับผมสักอย่างครับผม
เออ อะไรก็ได้ที่มันแซ่บๆ
ใช่ครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือครับยังไม่ได้กิน
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กิน
เรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
โห
ครับผม
วันนี้
เดี๋ยวพี่เต๋อจะไปเหมามาให้
มันน้องแบมแบมวันนี้น่าจะไปอีกหลายที่ตอนนี้
<laughs>
อืม
ฝั่งน้องอากาเซ่น่าจะเตรียมก๋วยเตี๋ยวเรือกันไว้เรียบร้อยแล้ว
เตรียมก๋วยเตี๋ยวเรือมา
<laughs>
ถ้าใครดูสดอยู่นะตอนนี้นะฮะ
ได้ครับผม
อยากให้แบมแบมได้ทานกันก่อนจะกลับไปนะคะ
ขอบคุณมากครับผม
แต่ว่าก็ถือว่า
ครับผม
World Tour นี่แหละคือสิ่งที่หลายๆคนรอคอยอยากให้แบมแบมฝากหน่อยค่ะอากาเซ่ที่ตั้งตารอมากๆที่จะได้เจอแบมแบมใน
อืม
World Tour ครั้งแรกแบบโซโล่ด้วยค่ะ
ได้ครับผม ครับผมมองนี่นะครับโอเค
นี่เลย
ครับผมก็World Tour ครั้งแรกของผมนะครับผมArea 52 นะครับก็ยังไงแบบหลายๆคนนะครับผมตั้งใจเตรียมตัวเพื่อจะนำโชว์ดีๆมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผมยังไงก็ บัตรไม่แพงนะครับช่วยกันหน่อยนะครับ <laughs> ฝากตัวด้วยครับขอบคุณมาก
ช่วยกันหน่อยเถอะ
ตอนนี้อากาเซ่บอกว่าบัตรแพงไม่แพงไม่กลัวกลัวกดไม่ได้ค่ะ
คือตอนนี้ก่อนที่เขาจะซื้อบัตรอ่ะเขาไปเพิ่มสเปคคอมกันหมดแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ใช่เขาไปมูกันแล้ว
เพื่อที่จะได้แบบว่ากดทัน
ขอให้กดทันขอให้กดทันแต่ถ้ากดไม่ทันมีอีกหลายรอบ
กดทันครับผม
World Tour ตามไปได้
นี่อีกหลายรอบ
ได้ครับผม
ในหลายๆที่ด้วย
รอดูนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับ World Tour Area 52 ของน้องแบมแบมนะครับผม
ใช่ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปต้องบอกงี้ตอนนี้เนี่ยเป็นโอกาสพิเศษเพราะว่ารายการ Nine Entertain ของเราเนี่ยกำลังจะครบรอบ 21 ปี
อ๋อครับผม
อยากจะให้น้องแบมแบมช่วยอวยพรรายการ Nine Entertain กล้องนี้เลยครับ
อ๋อได้เลยครับผม ก็โอเคครับ Nine Entertain นะครับผมก็คือเป็นรายการที่ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับผมดูมาเป็นรายการที่ผมว่าเติบโตมาพร้อมกับคนไทยหลายๆคนนะครับผมยังไงก็หวังว่าในอนาคตจะ อยู่กับคนไทยแล้วก็เป็นรายการดีๆแบบนี้ให้กับคนไทยไปตลอดเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม
นี
นี
ยินดีด้วยค่รับ
่ เย
ขอบคุณแบมแบมด้วยนะคะ
ผม ขอบคุณมากครับขอบ้คุณ
และเดี๋ยวเจอ
ขอบคุณ
มากครับ
กับ
ครับ
ครับผม
แบมแบมนะคะใน
อ้าววันนี้ขอบคุณน้องแบมแบมกันพี่มุกนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วแล้วก็เจอกับแบมแบมใน
ครับผม
World Tour นะคะแบมแบม The First World Tour Area 52 นะคะในวันที่ 28 ตุลาคมที่ประเทศไทยขอบคุณ
เย
ได้
แบมแบมด้วยค่
้ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ะ
เอาละฮะพักกันสักครู่คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมายังมีเรื่องราวในวงการบันเทิงมาอัปเดตให้คุณผู้ชมครับ
Sometimes I could be more than what you see.